จักบาทนะครับท่านรัฐมนตรีนะครับเออเบิ้งเนี่ยเนี่ยนะครับ
พ่ออันนี้มาสิบล้าน บังไฟสิบล้าน
เด็กน้อยเอิ้นพี่น้ำได้เด้อน้องน้ำ แม่ว่าเริ่มต้นกับถูกใจกันเป็นน้องน้ำน้องน้ำมัน
บังไฟสิบล้านค่ะ
ก็ถูกใจกันมาก ทางบาทกับพวกกรรมการจับไฟตัวนี้คืนนะพี่เดียวนี้
สิบล้านค่ะกำลังโยกค่ะ
อันโดยความเคารพเด้อพี่น้องนะครับเออ
กองถ่ายรูปหันมาจะตั้งเวที
อย่าว่าจังสันจังสี่
พอห้องกับโต๊ะแกอยู่เดียว ทำตัวบ่ถือ
สิบนิ้ว อันนิ้วบ่เพียงกันเด้อกราบขอบพระคุณหลายๆวายวายตะวันนะครับ หนังโลกตะวันนะครับหนังโลกตะวันเอ่อจัมโบ้นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนนะครับ
บังไฟสิบล้าน
อันหัวหน้าใหญ่นี่ละอันเออบ่ต้องไปว่าผู้อื่นผู้ไกลอันท่าน คุณนายเสียเหลียงใส่หมวกนะครับนั่งนั่งลงก่อนนะครับ
เออพี่น้องครับ ขณะนี้นะครับดูที่ฐานที่หนึ่งนะครับเป็นบ้องไฟขนาด สิบล้าน บังเดอร์บังเดอร์บังเดอร์เออ เดี๋ยวนี้ผมเดาใจท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว่า หัวใจก็จะเต้นตุ๊บตุ๊บอยู่ดอกว่า บังไฟเจ้าของคืนบนฐานนะครับ
โอ้ของไฟสิบล้านค่ะ
ฐานที่สี่
กำลังตั้งค่ะกำลังตั้ง
ฐานที่สี่หมายเลขอะไรครับ
ท่านผู้กองฐานที่สี่ครับ
ฐาน ฐานที่สี่
ยกธงเขียวแล้วครับ
ยกเขียว ก่อน ฐานที่สี่มาเพื่อกันนะ ครับ ท่านกำนันฐานที่สี่ ท่านกำนันครับฐานที่สี่ข้อมูล ฐาน
และหลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ไปแล้วประดับไปแล้ว
ปราบรื่น ชื่นชมครับ
เอาไฟประดับเป็นไฟสี
ดูนะครับดูความสวยงามนะครับ
อ่าอันนี้มันจุดตอนเช้า
ก็เป็นอย่างดอก หางเครื่องหางเครื่องนะครับ
อันนี้เบาๆก่อนนะครับเบาๆก่อนไปเรื่อยค่อยๆค่อยๆดังขึ้นสีสดใสขึ้นนะครับ เอาเฮ้ยเอาจริงตัวบัตร <laughs> สวยงาม อีสานเรียกว่าบ้องไฟตะไลนะครับท่านที่อยู่ทางภาคกลางนะครับบ้องไฟตะไล นะครับ เออ
อ๋อ
อ่า
เห็นตะหอมลงแล้ว
ถ้า ถ้ามีติ้วติ้วติ้วเนี่ยเป็นบ้องไฟอีตือนะครับเออ
ท่านอาจารย์วินัยชัย อ่ามีโดดร่มน้ำนะครับเด้อเบิ้งเบิ้งนะครับมีมีลมน้ำเมฆ
ครับผมครับอันนี้ตะไลนะครับ
อะไร
ตะไลเล็กเขาก็เรียกตะไลมือเขาก็เรียกแล้วแต่ท้องถิ่นนะครับ
นางร่ำหลายนางร่ำหลาย ถ้าชื่อฝั่งไฟใหญ่สิบล้านนะ สิบล้าน
สีสันสวยงาม
โอ้
ช่างออฟ จากบ้านกูกาสิงห์นะครับ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ มาซอยงาน นะครับมื้อนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือ ให้หางเครื่องจักบาทนะครับพี่น้อง
เห็นว่าพร้อมแล้วเชิญครับในช่างบั้งไฟสิบล้าน เทพเวลาเป็นผู้สร้าง
เป็นไหนพี่น้องนะครับ
ไปลูกไป
โอ
สุดย้อดนะครับสุดยอด
ยเป็นไหนบ้างเนี่ยนี่ละ
ของบั้งไฟท่านรัฐมนตรี
นี่ละบุญวาสนา ท่านบ่เก่งอีหลีบ่ได้เป็น
เออ
หนึ่งปานบังไฟน้อย
บารมีนะครับเออ ถือว่าบารมีของท่าน
รัฐมนตรีเนี่ยกัน